และนี่คือคุณมาริโอที่เป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญของคิมคาร์ดาเชียนค่ะ ที่เขาแต่งหน้าโทนสายฝอได้สวยฉ่ำแบบนี้มาก ซึ่งแน่แหละเขาก็มีcosmetic line ของเขานะคะ ชื่อว่า Makeup by Mario ค่ะ ตอนที่ชีไปอเมริกานะคะ ก็ได้มาหนึ่ง item ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขายกทั้งขบวนมาขายที่ไทยแล้วค่ะวันนี้ชีก็เลยขอมารีวิวกันตามตรงนะ ว่าตัวไหนเนี่ยควรโดนหรือตัวไหนเฉยๆปล่อยผ่านได้ค่ะสำหรับอันแรกก็จะเป็นรองพื้นแบบปั๊มอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวรองพื้นชีว่าเฉยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น blush stick เลยนะคะชีชอบอันนี้นะคะ แต่มันไม่ได้feel สายฝอเท่าไหร่ค่ะ แต่สวยเลยอะแล้วก็จะมีbronzer เนื้อครีมกับเนื้อฝุ่นนะคะ เนื้อครีมกลางๆค่ะ ส่วนเนื้อฝุ่นชีชอบเลยนะ คือทาไปแล้วอะได้feel บ่มแดดมาก โทนสีส่วนมากก็จะเป็น warm tone ค่ะ และสิ่งนี้นะคะคือ item ที่ทำให้แบรนด์นี้ดังเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็น eyeshadow palette นะคะ สีนี้เนี่ยมันจะเป็นสี original แต่จริงๆ แล้วเขาจะมีสีใหม่มาเพิ่มค่ะ ชีชอบมาก เม็ดสีคือแน่นมาก โทนสีเป็น matte ทั้งหมดค่ะ และสิ่งที่คาดไม่ถึงว่าจะชอบก็เป็นลิปตัวนี้นะคะ มีความเย็นๆน่ะ นี่คือ 3 สิ่งที่ชอบ และนี่คือ 3 สิ่งที่ไม่ชอบค่ะ